อย่าท้อเลยนะเธอ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอ จงสู้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมเดิมที่ดีกว่าเดิม
พระราชบัญญัติวินัยข้าราชการกรมราชทัณฑ์พุทธศักราช 2482 ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตามประกาศประธานสภาผู้แทนราษฎร ลงวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2480 อาทิตย์ทิพย์อาภา พลเอก เจ้าพระยาพิชเยนโยธิน ตราไว้ณวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 เป็นปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน โดยที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติว่า สมควรตราบทบัญญัติว่าด้วยวินัยข้าราชการกรมราชทัณฑ์ จึงมีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยมาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้ให้เรียกว่าพระราชบัญญัติวินัยข้าราชการกรมราชทัณฑ์ พุทธศักราช 2482 มาตรา 2 ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ให้ยกเลิกบรรดาบทกฎหมายกฎและข้อบังคับอื่นๆ ในส่วนที่มีบัญญัติไว้แล้วในพระราชบัญญัตินี้ หรือซึ่งขัดแย้งกับบทแห่งพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 4 ในพระราชบัญญัตินี้ข้าราชการกรมราชทัณฑ์หมายความว่าข้าราชการกรมราชทัณฑ์ที่ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติราชการในวงเล็บ 1 เรือนจำทัณฑนิคม นิคมฝึกอาชีพ หรือทัณฑสถานอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายวงเล็บ 2 สถานฝึกและอบรม มาตรา 5 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่รักษาการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ หมวดที่ 1 วินัย มาตรา 6 ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ต้องปฏิบัติตามวินัยดังที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนและตามบทมาตรา 7 8 และมาตรา 9 แห่งหมวดนี้ มาตรา 7 เพื่อปฏิบัติหน้าที่เฉพาะของตนให้เป็นไปด้วยดี ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ต้องไม่ปิดบังความผิดของเจ้าพนักงานหรือผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกัน หรือเด็กในสถานฝึกและอบรม ไม่เสพสุราหรือยาเสพติดในที่ทำการ ในเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือในเวลาใกล้ชิดก่อนเข้าในที่ทำการ หรือก่อนปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ใช้กิริยาวาจาหยาบคายแก่ผู้อยู่ในบังคับบัญชา และผู้อยู่ในความควบคุม รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่และผู้น้อยโดยเคร่งครัด แต่งเครื่องแบบที่กำหนดไว้โดยเคร่งครัดและให้สะอาดเรียบร้อย ต้องสอบสวนและลงโทษหรือรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป โดยมิชักช้าเมื่อเจ้าพนักงานหรือผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกัน หรือเด็กในสถานฝึกและอบรมการกระทำหรือจะกระทำผิดแล้วแต่กรณี และโดยทั่วไปต้องปฏิบัติงานในหน้าที่ให้เคร่งครัดตามกฎหมาย กฎข้อบังคับและระเบียบแบบแผนของเรือนจำ ทัณฑนิคม นิคมฝึกอาชีพ ทัณฑสถานอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมาย หรือสถานฝึกและอบรมแล้วแต่กรณี มาตรา 8 ในการเกี่ยวข้องกับผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกันหรือเด็กในสถานฝึกและอบรม ข้าราชการกรมราชทัณฑ์ต้องไม่รับทรัพย์สินจากญาติมิตรของผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกันหรือเด็กในสถานฝึกและอบรม ไว้ให้เป็นบุคคลดังกล่าวแล้ว เว้นแต่ที่กำหนดไว้ในกฎข้อบังคับ ไม่เป็นสื่อติดต่อโดยทางตรงหรือทางอ้อมระหว่างผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกันหรือเด็กในสถานฝึกและอบรม กับญาติมิตรของบุคคลดังกล่าวแล้ว เว้นแต่ที่กำหนดไว้ในกฎข้อบังคับ ไม่รับหรือสัญญาว่าจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อย่างใดๆ จากผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกันหรือเด็กในสถานฝึกและอบรม หรือญาติมิตรของบุคคลเหล่านี้ ไม่กล่าวเท็จยั่วเย้าหรือทะเลาะวิวาทกับผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกัน และเด็กในสถานฝึกและอบรม แสดงความเมตตากรุณาแก่ผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกัน และเด็กในสถานฝึกและอบรม โดยชอบด้วยกฎข้อบังคับ และโดยทั่วไปต้องประพฤติตนให้เป็นตัวอย่างอันดีงามแก่ผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักกันหรือเด็กในสถานฝึกและอบรม มาตรา 9 ข้าราชการกรมราชทัณฑ์มีหน้าที่ตักเตือนแนะนำและสั่งสอนผู้อยู่ในบังคับบัญชา และผู้อยู่ในความควบคุมให้มีความประพฤติดี และปฏิบัติโดยเคร่งครัดตามกฎหมาย กฎข้อบังคับ และระเบียบแบบแผนของเรือนจำ ทัณฑนิคม นิคมฝึกอาชีพ ทัณฑสถานอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายหรือสถานฝึกและอบรม หมวดที่ 2 โทษผิดวินัย มาตรา 10 ผู้ใดประพฤติวินัยตามพระราชบัญญัตินี้อาจต้องโทษตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนหรืออาจต้องโทษ วงเล็บ 1 ขัง วงเล็บ 2 เพิ่มเวรยาม วงเล็บ 3 กักบริเวณ โทษขังคือขังในที่ควบคุมที่สมควรแต่เฉพาะคนเดียวหรือรวมกันหลายคน โทษเพิ่มเวรยามคือให้อยู่เวรยามรักษาการนอกจากหน้าที่ประจำเพิ่มขึ้นอีก โทษกักบริเวณคือกักตัวไว้ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่สมควร มาตรา 11 การลงโทษตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนสถานไล่ออกหรือปลดนั้น ถ้าผู้กระทำผิดเป็นข้าราชการชั้นจัตวาหรือเทียบเท่าชั้นจัตวา ให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์มีอำนาจไล่ออกหรือปลดได้ ส่วนการลงโทษสถานอื่นๆให้รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปตามลำดับจนถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์คำสั่งของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้เป็นที่สุด มาตรา 12 ผู้บังคับบัญชาจะลงโทษขังเพิ่มเวรยามหรือกักบริเวณได้ครั้งหนึ่งไม่เกินกำหนดในตารางต่อไปนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงไม่สามารถขังพัสดีได้แต่เพิ่มเวรยาม 20 วันกักบริเวณ 30 วัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสามารถขังผู้คุมได้ 20 วัน เพิ่มเวรยาม 30 วันกักบริเวณ 45 วัน ปลัดกระทรวงอธิบดี ไม่สามารถขังพัสดีได้แต่เพิ่มเวรยาม 15 วันกักบริเวณ 20 วัน ปลัดกระทรวงอธิบดีสามารถขังผู้คุมได้ 15 วันเพิ่มเวรยาม 20 วันกักบริเวณ 30 วัน ผู้บัญชาการเรือนจำไม่สามารถขังพัสดีได้แต่เพิ่มเวรยามได้10วันกักบริเวณ15วันผู้บัญชาการเรือนจำสามารถขังผู้คุมได้10วันเพิ่มเวรยาม15วันกักบริเวณ20วัน สารวัตรเรือนจำไม่สามารถขังพัสดีได้แต่สามารถเพิ่มเวรยามได้7วันกักบริเวณ10วันสารวัตรเรือนจำสามารถขังผู้คุมได้7วันเพิ่มเวรยาม10วันกักบริเวณ15วันพัสดีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่ต่ำกว่าพัสดีสามารถขังผู้คุมได้5วันเพิ่มเวรยาม7วันกักบริเวณ10วัน ผู้บังคับบัญชาและผู้กระทำผิดวินัยตามตารางนี้หมายความตลอดถึงข้าราชการในตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นซึ่งมีอำนาจหน้าที่เทียบกันได้ด้วย หมวดที่3การรักษาวินัยมาตรา13ในการรักษาวินัยข้าราชการกรมราชทัณฑ์ตามพระราชบัญญัตินี้ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการรักษาวินัยตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนมาใช้บังคับโดยอนุโลม ผู้รับสนองพระบรมราชโองการป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี
อย่าท้อเลยนะเธอ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอ จงสู้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม เดิมที่ดีกว่าเดิม